ดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูแจ๊ค ดีใจมากเลยค่ะได้มาเจอเด็กๆอีกครั้ง เด็กๆคะช่วงนี้ที่บ้านใครฝนตกบ้างคะ เด็กๆเคยไหมคะเวลาหลังจากฝนตกใหม่ๆเด็กๆออกไปนอกบ้าน เด็กๆสังเกตที่พื้นดินหรือพื้นถนนหรือบริเวณรอบบ้าน เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ แน่เห็นใช่ไหมคะว่ามีน้ำขังอยู่ที่พื้น เอ๊ะแล้วสักพัก น้ำที่ขังอยู่มันหายไปไหนหมดคะ ทำไมพื้นดินถึงแห้งไปได้ คะ แล้วเคยสังเกตไหมเวลาคุณแม่ซักผ้าตาก ผ้าที่ยังเปียกๆอยู่ เวลาไปตาก สักพักใหญ่ๆเอ๊ะน้ำที่อยู่ที่ผ้ามันหายไปไหน สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าสงสัยแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลอง การระเหยและการกลายเป็นไอของน้ำไม่งั้นเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ในการทดลองของเราวันนี้นะคะ มีเตา กระทะ เทียนถ้วยหรือเทียนก็ได้นะคะ ไฟแช็ก น้ำเปล่า ที่คีบและช้อนนะคะแต่ว่าการทดลองอุปกรณ์ในการทดลองสำหรับวันนี้เด็กๆอาจจะหาสิ่งของหรือวัสดุที่หาได้ง่ายที่บ้านก็ได้นะคะแต่มีข้อแม้ว่า เด็กๆจะต้องทำการทดลองกับผู้ปกครองนะคะเพราะมันเป็นการทดลองที่ใช้ความร้อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะจุดไฟไว้ในเตาให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆแล้วเราจะนำกระทะถ้าเด็กๆไม่มีกระทะที่บ้านนะคะเด็กๆใช้ช้อนก็ได้นะคะแต่ขอนิดนึงการทดลองนี้เด็กๆต้องอยู่กับผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองจะเป็นคนพานำเด็ก ทำนะคะคุณครูจะเทน้ำไปลงบนกระทะที่ตั้งบนไฟนะคะในปริมาณไม่มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันจะง่ายต่อการเดือดแล้วเด็กๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราเทน้ำลงกระทะแล้วนะคะเราต้องรอเวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาอดใจรอก่อนนะคะเด็กๆเด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำในกระทะที่ร้อนขึ้น เมื่อน้ำร้อนขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เด็กๆมองเห็นอะไรคะ น้ำ เมื่อโดนความร้อนมันจะกลายเป็นไอ ลอยขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วถ้าเราปล่อยให้มันเดือดมากๆมันก็จะลอยขึ้นไปเยอะลอยขึ้นไปไหนคะลอยขึ้นไปบนอากาศนะคะ เมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปบนอากาศนะคะไปกระทบกับความเย็น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณครูก็เลยหาสิ่งของ ที่มีวัสดุอยู่ในห้องนะคะครูใช้ช้อนวันนี้ ไอน้ำร้อนๆลอยขึ้นไปกระทบกับช้อน เย็นๆจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเด็กๆคอยสังเกตนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านเด็กๆคอยสังเกตเวลาคุณแม่ทำอาหารในครัวนะคะเวลาต้มน้ำเดือดๆแล้วลองเอาฝาหม้อไปอังที่ไอน้ำดูนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรแล้วคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ที่ช้อนนะคะถ้าเป็นที่บ้านเด็กๆก็จะเห็นหยดน้ำเกาะที่ฝาหม้อนะคะเด็กๆการทดลองของเราก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตพบอะไรบ้าง จะเห็นว่า น้ำเมื่อโดนความร้อน จะระเหยกลายเป็นไอลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วยิ่งถ้าความร้อนมากขึ้น น้ำก็จะยิ่งเดือดปุดๆแล้วก็มี การระเหยเป็นไอมากขึ้น เมื่อเรานำ ฝาหม้อหรือว่าช้อนมาอังที่ไอน้ำเด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ นะคะ แล้วทีนี้เด็กๆหายสงสัยหรือยังคะว่า หลังจากฝนตกพื้นดินที่เฉอะแฉะ หรือเมื่อเราตากผ้าไว้ สักพักใหญ่ๆ พื้นดินแห้ง ผ้าก็แห้งด้วย เนื่องจาก แสงแดดความร้อนจากแสงแดดนะคะเป็นตัวเร่งให้น้ำระเหยกลายเป็นไอได้เร็วยิ่งขึ้น ทำให้พื้นแห้งแล้วก็ผ้าแห้งนะคะ วันนี้การทดลองที่เด็กๆทำสนุกไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมบันทึก การทดลองลงใน ใบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะแล้วคุณครูจะรออ่านการบันทึกการทดลองของเด็กๆนะคะวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ